การสั่งซื้อวัคซีนโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์ครับ อันนี้เอามาจากการแถลงข่าวของศบคเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
3 กรกฎาคมครับ ผมขอสรุป
ครับ
2 ยี่ห้อ ยี่ห้อแรกโมเดอร์นาโมเดอร์นา รัฐบาลไปทำอะไรมาบ้าง เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับ ทางรัฐบาลฮะติดต่อกับโมเดอร์นาตัวแทนของบริษัท ก็คือบริษัทซิลิกครับ ยืนยันครับว่าต้องซื้อผ่านรัฐเท่านั้น ไม่คุยกับเอกชน เป็นนโยบายของโมเดอร์นากับทั่วโลกครับ ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ต้องคุยกับรัฐบาลเท่านั้น ยอดที่เจรจาตอนแรกเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านโดส ตอนแรกคาดว่าจะได้ต้นปีหน้านะ ตอนแรกว่าจะได้ต้นปีหน้า 5 ล้านโดส คุยไปคุยมาต่อรองเขาได้ข่าวดีก็คือว่าน่าจะได้ช่วงไตรมาส 4 นะครับ quarter 4 เนี่ย 4 ล้านโดส อีก 1 ล้านโดสไปปีหน้า อันนี้เป็นข่าวดี โมเดอร์นาครับเป็นวัคซีนทางเลือกนะครับ อันนี้ย้ำครับโมเดอร์นาเป็นวัคซีนทางเลือก รัฐไม่ได้จัดซื้อ เพราะรัฐจะจองไฟเซอร์ รัฐจะจองไฟเซอร์ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกันครับคือ mRNA และที่สำคัญไฟเซอร์เนี่ยมีกำลังการผลิตมากกว่า และน่าจะได้เร็วกว่า ดังนั้นแล้วโมเดอร์นาเนี่ยต้องนำเงินของเอกชน ให้องค์การเภสัชไปจ่ายล่วงหน้าครับ องค์การเภสัชเปรียบเสมือนเป็นสะพานในการเจรจา แต่การที่จะจ่ายเงินจ่ายทองพวกนี้เนี่ยก็จะต้องเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเอกชน รวบรวมยอด รวบรวมเงินเนี่ยไปให้กับบริษัทวัคซีนของเขานะครับ ส่วนที่ใช้เวลาเพราะอะไร
ครับ
คือการที่จะรวบรวมคำสั่งซื้อของโรงพยาบาลเอกชนต่างๆ
อืม
เขาบอกว่ายอดตอนนี้ไม่แน่นอน ต้องให้เคลียร์ก่อนถึงจะเซ็นสัญญาได้ และต้องตรวจสอบสัญญาเงื่อนไข ข้อยกเว้นการรับผิดและอื่นๆครับ เมื่อได้รับจากทางบริษัทแล้วก็จะส่งไปพิจารณาต่อที่ไหน ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดทันทีไม่ชักช้ากำหนดการเดิมเนี่ยจะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมครับ ไม่ได้ล่าช้าจากแผนครับ และวัคซีนก็น่าจะเข้ามาช่วง quarter 4ก็คือไตรมาสที่ 4 ไม่ใช่ตอนนี้ครับ กล่าวคือโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเนี่ยจะต้องนิ่งก่อน
ครับ
ในการที่จะเปิดรับจอง ยอดเงินต้อง เอามาให้เป๊ะก่อน เพราะว่าเมื่อวาน2วันก่อนเนี่ยโรงพยาบาลเอกชนบางแห่งยังเปิดให้รับจองอยู่เลย ยังไม่นิ่ง
อืม
ดังนั้นแล้วตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะต้องรวบรวมเงินมาก่อน รวบรวมเงินมาเพื่อที่ใช้องค์การเภสัชเนี่ยองค์การเภสัชเป็นรัฐวิสาหกิจ การที่ องค์การเภสัชเนี่ยจะไปออกเงินให้เนี่ยก็คงไม่ถูกต้อง
ครับ
มันขัดต่อระเบียบหรือขัดต่อสิ่งต่างๆ ที่จะต้องดำเนินการครับ
อืม
หน่วยงานเอกชนหรือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะต้องนำเงินไปเพื่อที่จะไปเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนโมเดอร์นาครับว่าจะนำเงินตรงนี้เนี่ยมาจ่าย เพราะว่าทางบริษัทต้นทางเนี่ยเขาก็คงกลัวเหมือนกัน บอกว่าเอาสั่งจองไว้แล้วปุ๊บเนี่ยไม่มีเงินมาจ่ายฉัน
อืม
ฉันก็เจ๊งสิ ตรงนี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ภาคเอกชน หรือโรงพยาบาลเอกชนนะก็คุยกับองค์การเภสัชองค์การเภสัชก็จะต้องไปคุยกับ บริษัทซิลิกที่เป็นบริษัทผลิตวัคซีนกันต่อไปนะครับ อันนี้คือไทม์ไลน์ของโมเดอร์นาโมเดอร์นาไม่ใช่
ครับ อืม
วัคซีนที่รัฐจองไว้เหมือนไฟเซอร์ แต่ไฟเซอร์เนี่ย ทางรองปลัดครับอันนี้ปลายยี่ห้อนึงนะฮะไฟเซอร์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขชี้แจงครับว่าสำหรับยี่ห้อไฟเซอร์เนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้จัดซื้อโดยตรงรัฐบาลจะเป็นผู้จัดซื้อโดยตรงสำหรับวัคซีนไฟเซอร์
ครับ อืม ครับ
ที่ผ่านมาทำอะไรไปเมษายนครับสั่งซื้อไป20ล้านโดสแล้วครับลงนามข้อตกลงแบบไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะว่าเวลาเราลงข้อตกลงทางการค้าเนี่ยเขาจะมี ข้อยกเว้นบางเรื่องที่ห้ามเปิดเผยคือเป็นความลับทางการค้า
อืม
ลงนามไปแล้วตั้งแต่เมษายนมิถุนายน ก็ลงนามเดือนที่แล้วลงนามข้อตกลงแบบผูกพันทางกฎหมายที่เขาเรียกว่าใบจองจองแล้วนะ ที่เหลือคือสัญญาซื้อที่ยังไม่ได้เซ็นครับทำไมถึงยังไม่ได้เซ็น สัญญาซื้อเนี่ยมันผูกพันอะไรหลายเรื่องครับต้องมีการตรวจสอบเงื่อนไขอย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้ประเทศไทยเสียเปรียบมากเกินไปครับสัญญาซื้อตัวนี้ครับ สำนักงานอัยการสูงสุดได้ตรวจสอบแล้วก็จะนำเสนอเข้าสู่ครม.ให้อนุมัติในวันพรุ่งนี้คือวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ แล้วก็จะดำเนินการเซ็นสัญญาสั่งซื้อได้ ซึ่งเดิมครับไฟเซอร์ครับได้รับคำตอบว่าจะได้รับประมาณไตรมาส3 quarter 3นะฮะแต่ล่าสุดครับได้รับแจ้งจากไฟเซอร์ขอเลื่อนไปหน่อยเป็น quarter 4ก็คือไตรมาส4นะครับซึ่งกำลังจะต่อรองกันอย่างเต็มที่ว่าจะได้เร็วกว่านี้ไหมหรือได้บางส่วนก่อนหรือไม่ดังนั้นฟังดูแล้วโมเดิร์นาเอกชน วัคซีนทางเลือกไฟเซอร์รัฐสั่งซื้อเข้ามานะครับแล้วก็จะเข้าครม.กันในวันพรุ่งนี้ฟังดูแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าประมาณ
ครับ
2-3 เดือนนี้แหละนะครับไทยจะได้มีวัคซีนเพิ่มมากขึ้นนอกเหนือจาก3ยี่ห้อ
อืม
ซิโนแวคซิโนฟาร์มแล้วก็แอสตราเซเนกาส่วนการบริหารจัดการวัคซีนจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็จะต้องดูทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ภาครัฐว่าจะฉีดใครก่อนฉีดใครหลังแต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าใครที่ลงเอาไว้ใครที่ไปซื้อเอาไว้จองกันเอาไว้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็คงได้ตามคิวอันนั้นเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเอกชนที่เขาจะจัดหาแล้วก็
อืม
รับผิดชอบในประเด็นนี้นะครับคำถามมีอยู่ว่า มีคนบอกว่าไม่ได้เซ็นสัญญารัฐไม่ยอมเซ็นสัญญา เตะทวงอันนี้ต้องบอกครับว่า สรุปที่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาเนี่ยของไฟเซอร์เพราะอะไร ไม่ได้เซ็นสัญญาเพราะต้องตรวจสอบเอกสารครับมีการเจรจาต่อรองเพื่อ จะไม่ทำให้เราเสียเปรียบมากที่สุดเพราะตอนนี้ตลาดวัคซีนเป็นของผู้ขายเขาจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดแบบนี้เราจะต้องไปดูเงื่อนไขเขาดีๆว่าเรื่องของความรับผิดค่าวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ย มันสอดคล้อง กับสิ่งที่เราต้องการหรือไม่นะครับการลงทะเบียนของประชาชนโรงพยาบาลเอกชนความรอบคอบอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องของการจัดส่งอะไรล่าช้าอะไรออกไปต้องดูหลายปัจจัยครับเรื่องของเงื่อนไขแต่ละประเทศเนี่ยที่บอกว่าประเทศนั้นได้ก่อนประเทศนี้ได้ทีหลังเนี่ยคงเปรียบเทียบกันได้ยากครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขอยืนยันครับว่าไม่ใช่ว่าเป็นการไม่ยอมเซ็นสัญญาแต่ต้องตรวจสอบสัญญาให้ถูกต้องและเราเสียเปรียบน้อยที่สุดนะครับ
ครับ
นี่คือข้อมูลจาก Facebook อาจารย์วรัตน์ครุจิตครับ3 กรกฎาคม 2564